จ้าพี่ๆจ๋ากระดาษทิชชู่นะคะ ยกลังมาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเปิด flash sale ไป 199 บาท ออกไปกว่า 300 ออเดอร์ แม่วันนี้นะคะสต็อกเหลือน้อยแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเพราะฉะนั้นนะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์น้องพอดีนะคะ เห็นราคาพิเศษแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเตรียมกดเตรียมเก็บได้เลย เดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยจ้ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆกดไปเลย 20 ห่อยกลังไปเลยจากกระดาษทิชชู่ถุงส้มในตำนานนะแม่ คนใช้กันเยอะมากๆ แล้วคนรีวิวกันเยอะมากๆเลย ตัวเนี้ยได้ป้าย Top Choice ด้วยรีวิวจึ้งรีวิวปังค่ะคุณพี่ ราคาในไลฟ์นะคะ วันนี้น้องจ๋าเปิด flash sale ให้เลย เหลือแค่ 112 บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะ ใครเห็นตะกร้าดีๆ แบบนี้แล้วเนาะราคาเป๊ะๆแบบนี้แล้วนะแม่นะ ราคาปังๆแบบนี้แล้วเนาะรีบกดรีบชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ใครเก็บก่อนได้ก่อนนะจ๊ะแม่ ใครที่ลังเลเพิ่มสินค้าไว้ในรถเข็นน้องสาบอกเลย ไม่ถึง 10 นาทีตะกร้า flash sale หมด เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเปิด flash sale ไป 199 บาท พี่ๆกดกันมาเกือบ 300 บ้านเลย วันนี้สต็อกเหลือน้อยแล้วจ้ะนะคะ ไม่มีเติมให้แล้วนะคะสำหรับสินค้า flash sale วันนี้พี่ๆกดในไลฟ์ได้เลยเหลือแค่ 112 บาทเท่านั้นเลย มีคูปองจะส่งฟรีไหมมีค่ะคุณพี่ เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่เคยติดตามกัน กดติดตามกันได้เลยนะจ๊ะน้องจ๋ามีคูปองให้ด้วย พี่ๆสามารถกดติดตามร้านน้องนะคะ เพื่อเปิดระบบรับคูปองกันไป วันนี้คุณพี่กดกระดาษทิชชู่ไปเลย เพราะว่าเราเนี่ยใช้ทิชชู่กันแบบว่า วันหนึ่งเนี่ยเคยนับไหมว่าเราใช้กันกี่แผ่นคุณพี่ วันนี้น้องจ๋าแนะนำให้ซื้อยกลังไปเลยนะคะ ยกลังวันนี้คุ้มสุดใจพี่ๆจ๋าราคาเหลือแค่ 112 บาท จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางอีกด้วย แม่นั่งกดในไลฟ์นะคะ นั่งกดอยู่บ้านชิลๆสบายๆ เปิดแอร์ฉ่ำๆไม่ต้องออกเดินทางไปไหนเลยนะคะ สั่งซื้อในไลฟ์ไปได้เลยนะคะ น้องจ๋าจะส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ ยกลังไปเลย 20 ห่อจ้ะแม่ 1 ห่อมี 360 แผ่นค่ะ คุ้มไหมคะ คุ้มมากกดได้เลยจากคุณพี่จ๋านะคะ ราคาเหลือแค่ 112 บาทเท่านั้นเลย ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยจากพี่ๆพิมพ์เข้ามาได้เลยว่าสั่งซื้อแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องดูแลออเดอร์ให้พี่ๆเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับกระดาษทิชชู่ถุงส้มในตำนานวันนี้เนาะตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะคุณพี่จ๋าใครจะเก็บรีบเก็บเลยนะ กระดาษทิชชู่นะคะ ตัวนี้หนาเหนียวนุ่มพิเศษ หนาถึง 4 ชั้นไปเลยนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย เพราะว่าเป็นชนิดที่สามารถเช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดกายได้หมดเลยแม่ ไม่เป็นอันตรายนะคะ สัมผัสนุ่มระมุนผ่านการฆ่าเชื้ออย่างพิถีพิถันมาแล้ว ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงนะคะ ไม่เป็นขุยด้วย เพราะว่าอะไรหนาถึง 4 ชั้น หนานุ่มเป็นพิเศษนะคะ พี่ๆรีบกดนะอุ๊ยตอนนี้แอดมินบอกว่าจะหมดแล้วค่ะแม่ ตะกร้า flash sale จะหมดแล้วค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบชำระเงินได้เลยก่อนที่ตะกร้า flash sale จะหมดนะจ๊ะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายค่ะพี่ๆนะคะ ใครที่เพิ่มสินค้าไว้ในรถเข็นตอนนี้รีบไปกดชำระเงินด่วนเลย มีเก็บเงินปลายทางค่ะแม่แต่ว่าต้องสั่งซื้อตอนนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกชำระเงินปลายทางได้เลยนะจ๊ะ